สวัสดีจ้าพี่น้อง พาเลาะสวนคือเก่าจ้ะ ว่าสิมาเก็บพริกแหมจ้ะ พริกที่เขาแดงอะจ้ะพี่น้อง มึงนี่ล่ะ หลายเลยจ้ะ หลายแล้วพริกแดงอะ หน่วยน้อยก็กำลังแดงคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง มึงนี่ นี่ม้วนน้อยใหญ่จ้ะ บัดนี้ ม้วนนี้ที่แม่ทิพย์เก็บได้แหมจ้ะ เก็บได้ตั้งแต่ชุดที่แล้วแหมจ้ะพี่น้อง บัดนี้มึงเขากำลังแดงอีกจ้ะ แม่ทิพย์ก็สิได้มาเก็บอีกเด้อจ้ะ มันอาจจะแนมบ่ค่อยเห็น เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างแหมจ้ะพี่น้อง บัดนี้แม่ทิพย์มาค้ำต้นเขาขึ้นแหมจ้ะ ต้นเขาอะจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง พริกกำลังแดงใต้ต้น เต็มอยู่จ้ะ แม่ทิพย์บ่ทันได้เก็บ เพราะว่าเขาเพิ่งมาค้ำต้นเขาขึ้น ต้นเขาออกจะล้มแน่นะ แม่ทิพย์เลยมาค้ำขึ้นจ้ะนี่ บ่ต้นเขาล้ม ล้มแล้วแถมมัดไปพร้อมนะ แม่ทิพย์อะ มัดไปพร้อมจ้ะพี่น้อง มื้อนี้จ้ะ พริกกำลังแดง เอาเสาเหล็กมาค้ำไว้ หังบ่ทันได้เฮ็ดหยังดอกจ้ะพี่น้อง บ่ทันได้เก็บ ดอกยังเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกพริกแม่ทิพย์อะ อากาศหนาวก็เริ่มมา ดอกก็ยังเต็มอยู่ พู้นนะ ม้วนน้อยจ้ะ ม้วนพริกน้อย พริกหน่วยน้อย เบิ่งดอกเขา เบิ่งดอกเขาจ้ะพี่น้อง ดอกพริกน้อย แต่ว่าฝั่งทางหนึ่งนี่ให้ว่าแดงเลยจ้ะ เริ่มแดงแล้ว แต่ว่าฝั่งทางนี้ยังเป็นดอกเซยอยู่จ้ะพี่น้อง มึงนี่ ดอกพริก เสียดาย เสียดายเด้จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวหนาวก็มา เดี๋ยวก็สิตายแม่นบ่จ้ะ ยืนต้นตายจั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง ปีกายคือกันยืนต้นตายจั่งซี้แหละจ้ะ แต่ว่าแม่ทิพย์เก็บเขาออกอยู่ แต่ว่าหั้งปล่อยเขาแบบบ่ถอนนะ เสียดายนะจ้ะ แต่ว่ามันก็บ่รอดคือเก่า ถึงบ่ถอนมันก็บ่รอดคือเก่าจ้ะ ตกปีนี้ช่วงหน้าปลูก ถึงช่วงหน้าปลูกก็ได้ปลูกใหม่คือเก่า เพราะว่ามันตาย อากาศหนาวมันตายจ้ะพี่น้อง ถึงสิอยู่ในกรีนเฮาส์ก็ซ่าง ตายคือเก่าจ้ะ บ่เหลือ เฮาต้องปลูกเอาใหม่จ้ะพี่น้อง ปลูกเอาใหม่ แต่ว่าม้วนนี่เริ่มแดงแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มแดงหลายแล้ว แม่ทิพย์สิได้เก็บแล้วจ้ะ แม่ทิพย์เก็บไปแล้วสองรอบ นี่อีกรอบ สิได้เก็บอีกแล้วจ้ะ ม้วนนี่พริกใหญ่นี่จ้ะ พริกน้อยกำลังแดงคือกันจ้ะ ส้นนี่ฝั่งทางหนึ่งพุ้นจ้ะพี่น้อง กำลังแดง แต่ว่าส้นนี่เป็นพริกใหญ่จ้ะ มันก็เลยละแดงช้าพร้อม พริกน้อยฝั่งทางนี้น่ะจ้ะพี่น้อง มันผสมกันกับพริกแดง โอ้ย พริกใหญ่ พริกน้อยแหมจ้ะ เนี่ย พริกแดง พริกใหญ่ที่มันกำลังแดงอยู่นี่ เขาเป็นก่อน แบบว่าเขาตั้งโตได้ก่อนพริกน้อยนะจ๊ะ เขาเป็นดอกก่อน มันก็เลยสุกก่อนนะ เนี่ย ดกเด้อจ้ะพี่น้องพุ้นนะ ดก แม่ทิพย์ก็พาเลาะเบิ่งพริกคือเก่าจ้ะ แนวอื่นก็มีจ้ะอยู่ข้างนอก มื้อนี้แม่ทิพย์เพิ่งกลับมาจากข้างนอกแหมจ้ะ ไปเอาเรือกลับมา ก็เลยยังบ่ทันได้มีเวลาได้ไปเลาะหลายปานใดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ พริก พริกเด้อจ้ะ เบิ่งดอกเขาแหน่จ้ะพี่น้องพุ้นนะ ทั้งดอกทั้งเป็นเม็ดน้อยแหมจ้ะ อ่อนๆ น่ะจ้ะ ปีกายแม่ทิพย์ก็ได้เก็บจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เก็บแบบที่เขายังอ่อนอยู่ ยังบ่ทันได้สุกปานใด ยังบ่ทันได้สุกจั่งซี้นะ สุกน่ะน้อยมากเลยจ้ะพี่น้อง นี่ ดกแท้ดกหลาย พุ้นนะ ม้วนนี่กำลังอันนี้อยู่ ปลูกพริกกินเองเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ปลูกนี่ก็ได้กินเป็นปีเด้อจ้ะพี่น้องนี่ แช่ช่องฟรีซไว้แหมจ้ะ เฮาไปแช่ช่องฟรีซนะ เอาออกมาตำก็ตำง่ายจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเอาออกมาต้องตำเลยนะจ้ะ ถ้าเอาออกมาแล้วไปแช่ไว้ น้ำแข็งมันละลายแล้วก็ตำยากคือกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเอาออกมาจากช่องแช่แข็งปุ๊บให้ตำเลย ตำง่ายจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ นี่จ้ะ นี่ พริกแดงกำลังแดงจ้ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ